大家好 สวัสดีค่ะปภาอรสอนจีนวันนี้กับ
HSK6วันละคำ สำหรับวันนี้คำว่า穿越穿越อยู่ใน HSK6 แปลว่า ข้ามผ่าน ข้าม หรือทะลุ เรามาดูประโยคตัวอย่างกันค่ะ ตัวอย่างที่ 1 我特别喜欢看穿越时空的电影。我特别喜欢看穿越时空的电影。ฉันชอบดูหนังทะลุมิติมากๆ ชอบมากเป็นพิเศษเลย และตัวอย่างที่ 2只要穿越这片森林，我们就到了。只要穿越这片森林，我们就到了。เพียงแค่เดินทะลุผ่านป่าผืนนี้ไป พวกเราก็ถึงแล้ว
แล้วกลับมาพบกับ HSK6 วันละคำกันต่อในวันพรุ่งนี้นะคะ 再见。